ใช่ วัดช้างล้อมนะช้างล้อม สวยสิ
บอกเขาวนแค่เนี้ย เขาพาเราไปวนพวกเนี้ย วนแล้วแค่นี้แหละ เนี้ย โอ้เดินมาได้แล้วนะ
เขาว่ากลับเลยนะเนี่ย เขาว่ากลับนะเนี่ย
แบบ มันมีสองจุดนะพ่อ
นะ
มันมีของสุโขทัยอ่ะอันนี้มันเป็นของศรีสัตว์นะ
อันนี้สีสันใช่
ของสุโขทัย อันนี้ไงวัดเจดีย์เจ็ดแถววัดที่สองมันมีสามวัด
นะ
วัดที่หนึ่งวัดช้างล้อมวัดที่สองวัดเจดีย์เจ็ดแถว
โอ้ยยากเจดีย์เยอะนะ
เนี่ยเจดีย์เจ็ดแถว แต่เราไม่ได้เดินไง อืม น้ำ เราเผลอตกลงไปอ่ะเป็นน้ำ
นะได้
เดินลงไปน้ำ
นี่วัดอะไร
อันนี้วัดเจดีย์เจ็ดแถว
เนี่ย
อันนี้ไม่รู้อ่ะวัดอะไรก็ไม่รู้ เดินลงไป อ๋อนี่ไง
นี่ก็มีฝั่งนี้ก็มี
พ่อวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่
ต้นไม้สวย
ไม่รู้ที่มาแต่ละที่เป็นยังไงเนาะ แต่ละวัด
จักรยานอ่ะดีนะ จักรยานอ่ะ
ออกกำลังกายจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
นี่วัดอะไรกัน